อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ สี่สิบสอง ปรมาจารย์อี้ ไม่ ในดวงตาของเย่เหวยมีเส้นเลือดโผล่ กวาดสายตาไปมองแต่ละคนในตระกูลที่กระอักเลือดและล้มลงไป ราวกับสัตว์ร้ายที่ได้รับบาดเจ็บ ฟันกระทบกันและแผดเสียงออกมาอย่างไม่ยินยอม ประทับมือเลือดศักดิ์สิทธิ์กดทับลงไปเรื่อยๆ ใกล้เย่เหวยเต็มที พลังกดดันที่น่ากลัว ทำให้กระดูกของเย่เหวยแตกเป็นชิ้นๆ บนร่างเต็มไปด้วยเลือดสดๆ ทะเลแห่งจิตที่มีเส้นสีทองไร้ทิศทาง เกิดเป็นรอยร้าวที่น่ากลัวมากมาย อาจเป็นไปได้ว่ามันจะแตก ความเจ็บปวดจากการที่ทะเลแห่งจิตฉีกขาด รุนแรงกว่าอาการบาดเจ็บภายในร่างกายเป็นสิบเท่า เข้าสู่จิตวิญญาณ สภาพจิตใจของเย่เหวยทนรับต่อไปไม่ไหวแล้ว รูขุมขนทั่วร่างกาย มีเม็ดเลือดสีแดงสดๆไหลเอ่อออกอย่างน่ากลัว เย่เหวยสลบไปแล้ว แต่ร่างกายยังยืนตัวตรงดุจปากกา วิ่ง วิ่ง ในเสี้ยวนาทีที่เย่เหวยสลบไป ในทะเลแห่งจิต ปรากฏภูผาศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาอย่างเงียบๆ ความเร็วของเส้นสีทองที่ไร้ทิศทาง ถูกเพิ่มความเร็วขึ้นสิบเท่า ประกายแสงสีทองแสบตา ฟื้นฟูทะเลแห่งจิตที่แตกร้าวของเย่เหวย ยังมีประกายสีทองอีกไม่น้อย ที่พุ่งไปที่แขนขาทั้งสี่ชีพจรทั้งร้อย ไหลวนในกล้ามเนื้อ กระดูก เลือด ค่อยๆบำรุงร่างกายของเย่เหวย ทำให้ความแข็งแกร่งของเย่เหวยเพิ่มขึ้นในความเร็วที่น่าขนลุก ความเร็วนี้ใช้เวลามากสุดคือหนึ่งถ้วยชา ความแข็งแกร่งของเย่เหวยจะทำให้ถึงระดับขอบเขตผู้ฝึกตนสี่ดารา หลายวันก่อนหน้านี้ เย่เหวยยังเป็นเพียงผู้ฝึกตนหนึ่งดารา แต่ตอนนี้กำลังจะทลายสู่ผู้ฝึกตนสี่ดารา ความเร็วที่ก้าวหน้าอย่างน่ากลัวนี้ไวกว่าอัจฉริยะคนอื่นไม่รู้ตั้งกี่เท่า แต่เย่เหวยยังมีโอกาสที่จะทลายสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนสี่ดาราหรือ ฝ่ามือสีเลือดขนาดยักษ์ที่มีกลิ่นไอของเลือดน่าสยดสยองกำลังโจมตีลงมา เสี่ยวเหวย เย่เจิ้งชิงมองเย่เหวยที่พยุงตัวอย่างยากลำบาก ดวงตาแดงฉาน พลังหยวนที่บ้าคลั่งออกมา เขาพยายามสุดแรงที่จะใช้พลังทั้งหมดใส่ถัดมิลักขะที่อยู่ในมือ พญานกสีเขียวที่บินอยู่กลางอากาศ ปีกงอกออกมาทั้งสองข้าง ปะทุแสงสีเขียว ปีกเริ่มสั่น ตามเสียงกระทบของอากาศ มันบินพุ่งจะไปโจมตีฝ่ามือเลือดขนาดยักษ์ที่อยู่กลางอากาศ ระดับของถัดมิลักขะนี้ถึงระดับกลางหกดาว วิชาเทพเซียนที่อยู่ภายในจึงมีพลังมากพอที่จะต่อกรกับผู้แข็งแกร่งอี้หยวนเจ็ดดารา แต่เย่เจิ้งชิงอยู่ไกลโจอูเกินไป จึงถูกตู้หยวนหมิงมาขวางไว้ ถึงจะใช้พลังทั้งหมดเพื่อดึงวิชาเทพเซียนมาใช้ ความเร็วก็ยังช้าอยู่สักหน่อย จึงไปสกัดฝ่ามือเลือดที่กำลังทับลงมาอย่างไม่ทัน ไม่ เย่เจิ้งชิงมีสีหน้าที่หวาดกลัว มองฝ่ามือสีเลือดที่กำลังระเบิดใส่ร่างของบุตรหลานตระกูลเย่ ตะโกนจากในลำคอยังยอมไม่ได้ เย่เจิ้งชิงผู้แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลเย่ ไม่อาจขวางประทับมือเลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ คงไม่มีผู้ใดที่จะช่วยบุตรหลานของตระกูลเย่เหล่านี้ โจอูที่ลอยอยู่กลางอากาศ ริมฝีปากเสียบนใบหน้ามีเสียงหัวเราะที่เลือดเย็นอย่างกระหายเลือด เหมือนจะได้เห็นฉากที่บุตรหลานของตระกูลเย่จะต้องพบกับความตาย ผู้ใดกล้าแตะต้องลูกศิษย์ข้า ในช่วงวินาทีนั้น มีเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวเหลือล้นดังขึ้นมาราวกับเสียงของฟ้าผ่า ปัง จนทำให้ผู้คนในลานประลองเลือดสูบฉีดปั่นป่วน น้ำเสียงที่เดือดดาลนี้ ราวกับเสียงฟ้าผ่าจากสวรรค์เบื้องบน ในตอนนั้น ในอากาศที่ว่างเปล่า ปรากฏอักขระเทพเซียนสามร้อยกว่าวิถีที่น่าหลงไหลห่อหุ้มด้วยแสงสีทอง มันรวมเข้าด้วยกัน และในพริบตานั้น มีแสงสีทองที่อร่ามตา แล้วหมัดขนาดยักษ์ที่มองเห็นข้อต่อได้ชัดเจนปรากฏขึ้นในอากาศพร้อมเปล่งประกายสีทอง ราวกับท้องฟ้าจะตกลงมา พลังมหาศาลจากกลางอากาศกดดันสู่พื้นดิน ไม่ว่าจะตู้หยวนหมิงโจอู่หรือต้งเฮ่อ ต่างขวัญผวาตกใจกลัวจนตัวสั่น นี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไร ในเมืองชิงเย่มีผู้แข็งแกร่งถึงเพียงนี้หรือ ไม่ว่าจะตู้หยวนหมิงหรือโจอู่ ต่างก็เป็นผู้แข็งแกร่งอี้หยวนเจ็ดดารา ถือได้ว่าเป็นปลายดาบของเมืองชิงเย่แล้ว แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าของคนผู้นี้เขากลับไร้ซึ่งจิตใจที่จะต่อต้าน ไม่เพียงแต่ตู้หยวนหมิง โจอู่หรือต้งเฮ่อทุกคนในลานประลองต่างถูกพลังมหาศาลนี้ทำให้กลัว เมื่อสัมผัสกับแสงสีทองนั้น ประทับมือสีเลือดที่โจอู่ร่ายมานั้นก็ระเบิดหายไปไร้ร่องรอย ตุ้ม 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 หมัดที่มีแสงสีทองหุ้ม ราวกับดาวตกที่ตกมาจากขอบฟ้าด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงได้แยกไปสามทาง ระเบิดใส่ตู้หานเย่โจอู่และต้งเฮ่อ ปัง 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 ในสายตาของผู้คนมีแต่ความประหลาดใจ เมื่อครู่ตู้หยวนหมิงโจอู่และต้งเฮ่อต่างมีพลังที่น่าสะพรึงหาได้เปรียบเทียบไม่ได้ กลับถูกหมัดสีทองโจมตีอย่างกระทันหัน ตุบ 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 ร่างกายอยู่กลางอากาศตู้หยวนหมิงโจอู่เจียงจวินต้งเฮ่อ หน้าอกของทั้งสามคนเป็นรอยยุบลงไป ในเวลาเดียวกันก็กระอักเลือดใบหน้าซีดเซียวเหมือนกับกระดาษเงิน ตกใจทั้งสามคนตะลึงรีบมองไปที่ไกลๆเมื่อพวกเขาเห็นรูปร่างสีน้ำเงินเข้มที่เหมือนกับราชรถที่เป็นปราสาทเล็กๆก็หดตัวใบหน้าขาวซีด ไม่สามารถปกปิดความหวาดกลัวไว้ได้ ราชรถยังไม่ได้เข้ามาไกล ยังอยู่ห่างออกไปจากลานประลอง แต่ระยะทางที่ไกลขนาดนั้นไร้วิชาเทพเซียน แถมยังโจมตีตรงๆมาที่ตู้หยวนหมิงโจอูจิงจวินต้งเฮ่อที่เป็นผู้แข็งแกร่งอี้หยวนทั้งสามคน มีผู้แข็งแกร่งที่พลังร้ายกาจเช่นนี้ ทั้งเมืองชิงเย่มีไม่ถึงสี่คน ราชรถที่มีสีน้ำเงินเข้มทั้งคัน บินมาอย่างไว และจอดอยู่ข้างๆลานประลอง ปัง เสียงประตูรถถูกเปิด ผู้เฒ่าที่เสื้อผ้ารุ่มร่าม ไม่สนใจเหตุการณ์ใดๆ ลงจากราชรถได้เดินเข้ามา ถึงแม้ผู้เฒ่าจะดูเปรอะเปื้อน แต่ในวินาทีที่เขาย่างลงมาจากราชรถ ทั่วทั้งท้องฟ้าก็มืดมน ผู้เฒ่าคนนี้คือ ปรมาจารย์อี้ ในสายตาของปรมาจารย์อี้มีแสงสีทองที่จางหายไป ยืนลอยเหนือพื้น พลังที่น่าสะพรึงแผ่ขยายปกคลุมไปทั่วลานประลอง อากาศรอบๆเกิดเกลียวคลื่นเป็นชั้นๆราวกับคลื่นใต้น้ำ ดวงตาของปรมาจารย์อี้ที่ปรากฏประกายอ่อนๆ มองไปยังผู้คนอย่างรวดเร็ว สายตานิ่งเฉยราวกับจะมองให้ทะลุไปถึงจิตใจ ความรู้สึกที่กดดันมหาศาลทำให้ใจหนาวสั่น ร่างกายสั่นเบาๆยังควบคุมไม่ได้ ปรมาจารย์อี้ ตู้หยุนหมิง โจอูเจียงจวิน ตงเฮอ ใบหน้าของทั้งสามคนซีดเผือด มองปรมาจารย์อี้อย่างตื่นตระหนก ปรมาจารย์อี้ที่รักสงบ กลับยื่นมาช่วยตระกูลเย่ ตระกูลเย่กับปรมาจารย์อี้มีความสัมพันธ์กันจริง ๆ หรือ โจอูเจียงจวินต้งเฮอมองตู้หยุนหมิงอย่างหึ่งเคือง ในใจโอดครวญเบาๆเสียใจมาก เพราะพวกเขาเห็นแก่หน้าของคุณชายหลู่เฟิง จึงยอมช่วยเหลือตระกูลตู้ แม้แต่ในฝันก็ยังไม่กล้าคิดว่าตัวเองจะทำให้ปรมาจารย์อี้ไม่พอใจ โจอู ตงเฮอคารวะปรมาจารย์อี้ โจอูเจียงจวินและต้งเฮอต่างมองตากัน ต่างมองเห็นความเสียใจอย่างสุดซึ้งของกันและกัน จากนั้นก็ต้านความเจ็บปวดของกระดูกหน้าอกที่แตก รีบทำความเคารพปรมาจารย์อี้ ปรมาจารย์อี้มีนิสัยที่รักสงบ แต่ไหนแต่ไรมา ไม่เคยยื่นมือมาขวางความขัดแย้งของตระกูลต่างๆในเมืองชิงเย่ ไม่ใช่เพราะกลัวมีเรื่อง แต่กลัวความน่ารำคาญ ท่านที่จิตใจมีแต่เรื่องที่จะคิดค้นวิชาเทพเซียน ไม่อยากให้คนอื่นมารบกวน ในตอนนี้เพื่อเย่เหวย ในที่สุดปรมาจารย์อี้ก็ทำลายกิจวัตรตามปกติ ข้าน้อยตู้หยวนหมิงคารวะปรมาจารย์อี้ ตู้หยวนหมิงมองปรมาจารย์อย่างกล้ากล้ากลัวกลัวโน้มหัวคำนับปรมาจารย์อี้ ในเมืองชิงเย่นี้ ใครๆต่างก็รู้ว่าปรมาจารย์อี้รักสงบ คงไม่ยื่นมือมาขวางเรื่องใดๆง่ายๆ แต่ในวันนี้เพื่อตระกูลเย่จึงลงมือ ที่ดินบรรพชนตระกูลเย่อะไร การยอมรับผิดต่อคุณชายลูเฟิงอะไร เมื่อพบปรมาจารย์อี้ ตู้หยวนหมิงต้องโยนเรื่องนี้ออกไปก่อน ในหัวของเขาตอนนี้ว่างเปล่า ในใจเพียงคิดแต่ว่า จะทำอย่างไรให้ความโกรธเกรี้ยวของปรมาจารย์อี้สงบลงได้ เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่แห่งเมืองชิงเย่แล้วยังไง ตระกูลมีผู้แข็งแกร่งอี้หยวนถึงห้าคนแล้วยังไง หากปรมาจารย์อี้อยากจะทำลายตระกูลตู้ให้สิ้นซาก แค่สะบัดมือก็ทำให้จอมยุทธนำไปทวดมาจัดการสำหรับปรมาจารย์อี้แล้ว การทำลายตระกูลตู้ก็เป็นแค่ประโยคหนึ่ง เพราะพลังที่แท้จริงของปรมาจารย์อี้ แกกล้าถึงระดับที่ภูตผีเทวดาวัดไม่ได้ คารวะปรมาจารย์อี้ เหล่าผู้คนในยุทธภพที่มาร่วมชม ล้วนแต่เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในเมืองชิงเย่ แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าปรมาจารย์อี้ ตำแหน่งของคนเหล่านี้จะเทียบอะไรได้ การพบเจอปรมาจารย์อี้ ยากเหมือนวัดท้องฟ้า เพื่อให้ปรมาจารย์อี้เหลือบมองตน เพื่อสร้างความประทับใจแก่ปรมาจารย์อี้สักนิด แต่ละคนล้วนยอมเสี่ยงชีวิตประจบสอพอ ท่าทางนั้นช่างน่าเคารพ มีความน่าเคารพมาก วันนี้ได้เจอปรมาจารย์อี้ ถือเป็นความภาคภูมิใจของตน ไม่คิดว่าปรมาจารย์อี้จะไม่สนใจที่รูปกาย เสื้อผ้ายุ่งเหยิง ท่าทางก็ธรรมดามาก ถึงจะเป็นเช่นนี้ พวกเขาก็ไม่กล้าแม้แต่จะดูถูกสักนิด ก่อนหน้านี้ก็ได้ปลดปล่อยพลังมหาศาลออกมา เมื่อก่อนตู้ยุนหมิงยังคิดว่า ปรมาจารย์มู่มีอันดับรองจากปรมาจารย์อี้ ความแตกต่างของทั้งสองคนคงไม่มากมายนัก หากเอ่ยนามของปรมาจารย์มู่ อาจจะทำให้ปรมาจารย์อี้กลัวผลลัพธ์ที่จะตามมาบ้าง แต่บัดนี้ ตู้หยวนหมิงถึงได้เข้าใจในทันที ว่าปรมาจารย์มู่ระดับแตกต่างจากปรมาจารย์อี้อย่างสิ้นเชิง เมื่อก่อนปรมาจารย์อี้แค่ไม่มีชื่อเสียง ปรมาจารย์อี้ขออย่าท่านได้โกรธเกรี้ยว พวกข้าไม่รู้ว่าตระกูลเย่กับปรมาจารย์อี้มีสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ถ้าหากรู้ ให้ข้ามีสักสิบหัวก็ไม่กล้ามายุแยเรื่องของตระกูลเย่หรอก โจอู่รีบยกมือคำนับพูดเสียงสั่น เมื่ออยู่ต่อหน้าพลังที่น่าสยดสยองของปรมาจารย์อี้ โจอู่ตกใจกลัวจนสองขาอ่อนปวกเปียก ต้งเฮ่อก็ตกใจกลัวจนสองขาสั่น ใบหน้าซีดเซียวรีบแก้ตัว เรื่องนี้พวกข้าเป็นคนนอก ตระกูลตู้เชื้อเชิญพวกข้ามา พวกข้าไม่รู้อะไรทั้งสิ้น จนถึงตอนนี้ ตงเฮ่อไม่แยแสความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลตู้ โยนความรับผิดชอบทั้งหมดให้กับตระกูลตู้แล้วค่อยว่ากันอีกที ปรมาจารย์อี้สบถหือยังเย็นชา ไม่แม้แต่จะมองคนตระกูลตู้ที่อยู่ข้างๆ เพียงส่งสายตาจ้องโจอูและต้งเฮ่อ จากนั้นก็เดินไปทางคนของตระกูลเย่ กล่าวให้แน่ชัดคือ เดินไปทางบุตรหลานของตระกูลเย่ ไปหาเย่เหวย สายตาที่ปรมาจารย์อี้จ้องมา ทำให้โจอูและต้งเฮ่อสั่นกลัวไปถึงกระดูก สายตาของปรมาจารย์อี้ดุจสายฟ้าฟาด ระเบิดเสียงดังในหัวของพวกเขา ตุ่ม ตุ่ม ใบหน้าของโจอูเจียงจวินและต้งเฮ่อซีดเผือดขึ้นมาในทันที มุมปากมีเลือดสดๆไหลออกมา เพียงแค่สายตา หน้าอกของพวกเขา ราวกับถูกค้อนขนาดยักษ์ทุบลงมา อวัยวะภายใน ห้าถึงหก จุด ราวกับว่ากำลังกระจัดกระจายอยู่ ช่างเป็นพลังที่น่าขนลุกขนพองจริงๆ